Because you know.
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทีม Aprilia นะครับเข้าสู่ยุคทองอย่างแท้จริงแล้วนะครับผมหลังจากที่มีการเปิดตัวรถแข่งนะครับในปี 2025 นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมาพูดถึงบทบาทต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆของทีม Aprilia นั่นเองนะครับ คนแรกที่เราจะพูดถึงเลยนะครับก็คือฮอร์เก้มาตินนะครับก็คืออดีตแชมป์โลกปี 2024 นะครับผมก็หลังจากที่เพิ่งจบจาก test ไปนะครับผมแล้วก็มาเปิดตัวรถแข่งนะครับผมในปี 2025 ก็จะบอกว่าก็เป็นหนึ่งในคนนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ย ของทางมาตินเองนะครับปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่กับทางทีมรองนะครับผมก็คือฝั่งของทางทีม Ducati Prima Pramac นะครับแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานนะครับผมในฝั่งของทาง Ducati เองก็ตัดออกไปนะครับผมก็นำฝั่งของตัวมาร์เกซเข้ามาเขากระทางคล้ายๆกับทางเปโดซ่าหรือเปล่านะครับผมเปโดซ่าก็คือนักแข่ง Honda ที่เคยอยู่กับทีมสังกัด Honda แล้วออกมาเป็นนักแข่งทดสอบให้กับทาง KTM นะครับผมซึ่งก็มีไฟแค้นค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมก็จะบอกว่าล่าสุดนะครับฝั่งของทางฮอร์เก้มาตินก็ได้มีการพูดถึงกับตัวรถแข่งนะครับผมใครที่กำลังสนใจอยู่ก็อยากจะมาลองให้ฟังกันดูนะครับผม นี่ก็คือฝั่งของทางรถแข่งนะครับที่ชื่อว่า RSGP 25 นะครับก็คือฝั่งของทาง Aprilia นะครับทีม Aprilia เนี่ยได้เปิดตัวไปแล้วนะครับผมก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับลองดูวิงหน้านะครับก็เป็นปีกแบบปีกคู่แล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวการใช้เบอร์นะครับรถคันที่ผ่านมานะครับเบอร์ 72 ที่เมื่อกี้ที่เปิดให้
Barcelona.
ดูนะครับก็คือ
So how much does
ฝั่งของ ทาง
this part of a career count?
รถ teammate ของเขานะครับก็คือฝั่งของตัวนักแข่งอีกหนึ่งคนในทีมนะครับก็คือ
Yeah, <clears throat> let me speak in the competition in the motorsport, in the motorcycle, it's super important the combination between
มาโก้เบสซิง กี้นะครับ ผมก็ อยู่ ด้วยกันนะครับผมก็มาจากคนละทีมเหมือนกันนะ
engineering department
ครับก็ปีที่แล้วนะครับปี
together with
2024 เนี่ยมาโก้ก็อยู่กับทางตัว VR46 นะครับก็ขับ Ducati เหมือนกันแต่ว่าอยู่กันคนละทีมนะแต่ว่าก็ปีนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนะครับก็ใช้หมายเลข 72 นะครับส่วนทางตัวฮอร์เก้มาตินใช้หมายเลข 1 นะครับผมก็จะบอกว่า
the feeling of the rider, the confidence that they have, because
ในส่วนของ ตัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับสังเกตดูว่าการใช้หมายเลข1เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็คือ
important
เปโก้นะครับหมายเลข1นะครับผมก็คือเปโก้นะครับก็หลังจากที่มาตินนะครับผมคนเหล็กของเราได้ไปทำการฉีกกระชากลากถูนะครับไปดึงสติกเกอร์ออกเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้แชมป์โลกก็สนุกสนานกันไปนะครับเหมือนกับล้างแค้นมันในตัวนะครับผมก็ เอาหมายเลข1นะครับมาติด กับตัวรถแข่งนะครับของตัว RSGP ของทาง
Achieving the World Championship in MotoGP
Aprilia เรียบร้อยแล้วก็
and being
สวยงามหรูหราหมาเห่ามากๆนะครับก็จะบอกว่า
number on this amazing Aprilia
ฝั่งของทางตัว Ducati เองนะครับผมหลังจากที่ได้เห็นหมายเลข
is super nice. So,
1 ที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับอาจจะมีความหมั่นไส้อยากจะได้เอาคืนมากๆนะครับผม
we can have much motivation. I feel
ก็
great with it, and I hope we can bring it
เป็น หนึ่งอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันดับถัดมานะครับผมก็คือฮอร์เก้มา
also to the
ตินนะครับได้มีการพูดนะครับ
I think it's a big emotion for you as
ถึง เรื่องของตัวเขาเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับให้สัมภาษณ์หลังจากที่เปิดตัวรถแข่งปี 2025 เรียบร้อยนะครับก็คือ Martin เองนะครับยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้มากๆนะครับก็ Martin เนี่ยพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดื่มหนักมากๆก็คือยังแฮงอยู่นะครับก็คือยังบ่ส่างเลยนะครับผมฝั่งของทาง Martin เองนะครับก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกสนุกนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็
Yes,
ภูมิใจนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางทีม
effort
Aprilia นะครับแล้วก็
about this,
ได้พูดถึงในส่วนของตัวการทดสอบที่บาร์เซโลนานะครับผมเขาก็บอกว่า
but like
หลังจากที่ได้ทดสอบ
so much
รถนะครับผมตัว RSGP 25 เนี่ยก็บอกว่าเป็นรถที่น่าทึ่งมากๆนะครับมีในส่วนของตัวการ
the factory team.
ควบคุมนะครับด้านหน้ารถเนี่ยมันดีมากๆเลยดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยขับมาเลยนะครับอันนี้ก็ อย่างที่รู้กันนะครับทาง Martin เนี่ยขับให้กับฝั่งของทางดูกติเนี่ยประมาณเป็นเด็กใต้กุฏิเลยนะครับประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาก็คือ Martin อยู่กับทางดูกติล้วนๆนะครับก็เป็นการขยับออกมาจากดูกตินะครับก็บอกว่าเนี่ยฝั่งของทาง Aprilia เนี่ยควบคุมรถนะครับได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนของทางการปรับตัวรถใหม่นะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับอย่างเขาก็พูดถึงทางฝั่งของทางอเล็กซิส เอสปากาโลนะครับผมที่ขับให้กับตัว Aprilia นะครับแล้วก็มาโวลิกไว้ด้วยนะครับก็บอกว่าทางฝั่งของทั้งสองคนนั้นนะครับที่เป็นนักแข่งนะครับที่อยู่ในทีมเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเขาเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวการขับรถที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วนะครับส่วนตัวของเขาเองเนี่ยที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยเขาต้องมีการปรับตัวให้เยอะขึ้นมากนะครับเพื่อที่จะให้รถแข่งมันมีความมั่นคงมีความเสถียรมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราลงแข่งจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เซนซิทีฟมากๆนะครับมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยสูงมากนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับซึ่งทางตัวเขาเองนะครับเขาก็บอกว่าทางทีมเนี่ยช่วยปรับแต่งนะครับอย่างให้ได้แบบลงตัวมากๆนะครับผมและเขาเองก็มองเห็นว่าทางฝั่งของตัว RSGP 25 เนี่ยมีศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับผมนี่ก็คือฝั่งของทาง Martin นะครับได้พูดไว้นะครับผม ในส่วนของตัวเรื่องที่2นะครับที่เราจะคุยกันนะครับผมก็คือฝั่งของทาง Aprilia นะครับในปี 2025 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมใหญ่มากๆก็คือฝั่งของทาง Aprilia นะครับได้มีการดึงนักแข่งนะครับเข้ามาร่วมนะครับก็คือในฝั่งของตัวมาโก้เบซิงกี้นะครับก็นักแข่งชาวอิตาลีนะครับในวัย 26 ปีนะครับผมออกมาจากทีม VR46 นะครับของพ่อหมอเราของ ลอสซี่ของเราเนี่ยก็ ออกมาแล้วนะครับในส่วนของตัวส่วนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของตัวนักแข่งทดสอบนะครับผมได้มีการเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือมีส่วนของตัวโลเรนโซ สวันเดอรี่นะครับผมก็เข้ามาเป็นนักแข่งทดสอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ ทีนี้มาลองดูฝั่งของทางเป้าหมายนะครับของตัวทีมกันบ้างนะครับก็คือฝั่งของตัวด้านเทคนิคเนี่ยตัวรถแข่งนะครับ RSGP 25 เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาขึ้นแบบมากๆนะครับผมโดยเฉพาะฝั่งของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ V4 นะครับที่มีฝั่งของตัว fairing นะครับผมที่ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวการ
Okay, I will start with Jorge because
ดำเนินการนะครับก็ คือนิยามใหม่ๆนะครับที่ เกิดขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในฝั่งของ
you know how proud
ตัวฟาเบีย
you are about this number one.
โนสเตอร์ลาคินีนะครับ
You have it all over
ผมก็คือผู้อำนวยการ
the place.
ฝ่ายเทคนิคเนี่ยก็ออกมาพูดด้วย
So tell us about it.
นะครับว่าฝั่งของทาง
Yeah, as you said, I
ทีมนะครับผมเน้นในส่วนของตัวประสิทธิภาพเนี่ยให้มีการแข่งขันนะ
all over the place for sure.
ครับผมให้มีการ
I didn't have any doubt putting the one because
รักษาความมั่นคงเป็นหลัก นะครับก็คือ
I've been fighting for this all my life.
ยืด
So
ในส่วนตัวรถแข่งเนี่ยก็คือทำยังไงก็ให้มันมีการชนะที่สม่ำเสมอมากที่สุดนะครับแล้วก็กล่าวนะครับผมบอกมาแล้วก็พูดนะครับชัดเจนว่าในส่วนของตัวการแข่งขันนะครับผมเน้นให้มีการแข่งขันให้ ชนะนะครับผมจนจบนะครับแล้วก็แข่งขันได้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับของทางทีมรถแข่ง Aprilia นะครับที่ออกมาพูดนะครับในส่วนของตัวนิยามการแข่งขันในปีนี้นะ ส่วนที่3นะครับส่วนสุดท้ายฝั่งของทางฮอร์เก้มาตินนะครับผมก็ออกมาพูดในส่วนตัวการปรับตัวนะครับในส่วนตัวการปรับตัวเข้าสู่รถแข่งของตัว Aprilia นะครับก็บอกว่า
You
แชมป์โลกนะครับ ผมฝั่งของตัวฮอร์
that you have in Mahle.
เก้มาตินเนี่ยยอมรับนะครับผม
Yeah, for me it was incredible.
ว่าเขาเนี่ยต้องมีการปรับตัว
I was so
เนี่ย
excited and a bit nervous actually, like
เข้า สู่ ที่จะให้
the first day of school,
เข้ากับ RSGP 25เนี่ย
joining this new
อย่างมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ยยังขี่เหมือนตอน
factory,
ที่ผมขี่เหมือนดู
being finally a factory rider is a big step for me.
กตินะครับแต่ผม รู้ตัวเองว่าผมเนี่ยจะต้อง
So I think I'm in the right place.
เปลี่ยนแปลงแล้วนะ ครับผมกำลังศึกษา
It was an amazing visit.
ว่ามันต้อง พัฒนาอะไรนะครับผม
I feel already like if I'm part of the family.
ถึง จะ ให้เหมาะสมกับรถแข่งคัน นี้นะครับผมให้
I think
มากที่สุด
we will be
ซึ่งในส่วน ของตัว
a good group.
ช่วง
The potential is so high, so let's see what we can do.
ฤดูหนาวที่ ผ่านมานะครับฝั่งของทาง
I know that you
ฮอร์เก้มาตินนะครับก็ได้มีการอธิบายไว้ด้วยนะว่าเขาเองเนี่ยก็
really love being inside of the team,
กลายเป็น เด็กเนิร์ดไปเลยนะครับ
having a strong with the guys.
ก็ เข้าไป อยู่กับฝั่ง
I think this was the extended part of the family.
ของการดู
How do you find that
นะครับดูเทปการแข่งขันของทาง
the new headquarters?
มาโวลิกวิเยเลสนะ
Yeah, it
ครับผม
was amazing. I mean, the warm welcome that
ที่สนาม ออสตินนะครับแล้วก็อเล็กซิสเอสปาการโลนะครับผมที่สนามซิลเวอร์สโตนนะครับผมในส่วนของตัว2สนามนี้เนี่ยเขามองว่า ฝั่งของทางนักแข่งหน้าเก่าเนี่ยขับได้ดีมากๆแล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาเข้าใจจุดเด่นของทางรถแข่ง Aprilia ให้มากขึ้นมากๆนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาใช้งานนั่นเองนะครับผมในส่วนตัวความมั่นใจของฮอร์เก้มาตินเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็มาแถมให้ฟังแล้วกัน ทางของฝั่งของตัวฮอร์เก้มาตินนะครับผมก็ได้พูดนะครับว่าฤดูกาลนี้นะครับผมมันมีการ
we received was fantastic to see everybody so happy to see us.
ในส่วนตัวฤดูกาล นี้นะครับผมเขาก็จะทำให้ อย่างเต็มที่นะครับผม ไม่ใช่แค่
They showed us everything in the factory, and
ลงมาเพื่อ ที่จะมาพัฒนารถแข่งนะ
to be honest, it was amazing to see
ครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ย จะพาทีมไปสู่
all the guys that were working in the areas,
ความสำเร็จ อันสูงสุดนะครับแล้วก็
and it was fantastic. Also, we saw the bikes, and
ในฝั่งของตัวมาโก้เบซินี่นะครับผมเขาก็บอกว่าผมเนี่ยภูมิใจมากที่ทำได้เป็นส่วนหนึ่ง
it was amazing. It was very emotional to become a part of this
ของทีม
huge factory that is so historical
ผู้ผลิต นะครับ อย่าง Aprilia นะครับแล้วก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อ
for our sport.
Okay,
คว้าชัยช นะนะครับผมแต่ว่า
I think now the time has come, the moment has come.
ใคร ที่ ไปอ่านข่าวบางส่วนมาบางคนก็จะบอกว่าเขาก็ยังไม่กินเส้นกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นในส่วนของตัวหนึ่งในรสชาตินะครับของการที่ได้เข้ามาเจอหน้าใหม่นะครับ ก็ยินดีใจมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่จะได้เห็นในส่วนของตัว เสือมา2ตัวมาอยู่ถ้ำเดียวกันนะครับ ไม่แปลกนะครับ พี่หยองเราก็ไม่ใช่เด็กน้อยเด็กดีเท่าไหร่นะครับ ก็พร้อมบวกเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมในส่วนเราจะมาลองดูสถิติกันบ้างนะครับผมในฝั่งของตัว Martin นะครับผมกับตัวมาโก้นะครับผม Martin นะครับผมชนะนะครับการแข่งขันนะครับผมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวมาโก้เนี่ยชนะทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สปินเล็กนะครับผมชนะทั้งหมด 16 ครั้งนะครับ ส่วนของตัวมาโก้ 1 ครั้ง แล้วก็ โพเดียมนะครับตัว Martin เนี่ยชนะไปถึง 32 ครั้งนะครับ ขึ้นโพเดียมไปทั้งหมด 32 ครั้งนะครับ ฝั่งของตัวมาโก้นะครับขึ้นไปทั้งหมด 9 ครั้ง แล้วก็ ล่าสุดนะครับตัว MotoGP นะครับตัว World Class นะครับผมก็คือแชมป์โลกนะครับ มาโก้นะครับเป็น0แล้วก็ Martin ได้มาทั้งหมด 1 ครั้งก็คือปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่ก็คือสถิตินะครับที่น่าสนใจนะครับทางฝั่งของตัวทีม Aprilia นะครับนักแข่งทั้ง 2 คนนี้ใครที่กำลังชื่นชอบในส่วนของตัว MotoGP นะครับหรือคนที่ชอบ Motorsport นะครับก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับแล้วก็เรานะครับมีทางกลุ่มนะครับ MotoGP Thailand Family นะครับสำหรับพูดคุยแล้วก็มาเชียร์นะครับฝั่งของตัว MotoGP ด้วยกันนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือฝั่งของตัว The King of the Badgers นะครับผมก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันนะครับฝั่งของตัวรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ V-Twin นะครับในแบบของตัว Touring นะครับก็เป็นกลุ่ม The King of the Badger Family Thailand นะครับผม